สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า เติบโตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ บรรลุเป้าหมายที่รัฐบาลปักหมุดไว้ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จปัจจัยหลักมาจากการที่จีนสามารถทำยอดเกินดุลการค้าได้สูงเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะการขยายฐานการส่งออกไปยังตลาดนอกเหนือจากสหรัฐอเมริกา เพื่อเลี่ยงผลกระทบจากนโยบายภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์รัฐบาลจีนรายงานว่าเศรษฐกิจจีนขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาบรรลุเป้าหมายการเติบโตประจำปี แม้ต้องเผชิญความผันผวนจากนโยบายภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาโดยแรงขับเคลื่อนหลักมาจากการส่งออกที่ทำสถิติสูงสุด อย่างไรก็ตามในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ต่อ คอ ทะ คอควาย อัตราการเติบโตเริ่มชะลอตัวลงเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นแม้ตัวเลขภาพรวมจะดูดี แต่เศรษฐกิจภายในประเทศยังคงเผชิญปัญหาเรื้อรัง ทั้งวิกฤตอสังหาริมทรัพย์โดยราคาบ้านในเดือนธันวาคมลดลง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการดิ่งลงแรงที่สุดในรอบ ห้า เดือนขณะที่ยอดการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตลอดทั้งปีร่วงลงถึง สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดค้าปลีกในเดือนธันวาคมโตเพียง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดในรอบ สาม ปีสะท้อนว่าผู้บริโภคชาวจีนยังคงระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างมาก อย่างไรก็ตามภาคการผลิตยังคงเป็นจุดแข็งโดยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในเดือนธันวาคมขยายตัว ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเดือนก่อนหน้า คังอี้ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติจีน ยอมรับว่าเศรษฐกิจกำลังเผชิญกับภาวะ อุปทานแข็งแกร่งแต่อุปสงค์อ่อนแอ แต่ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถรักษาเสถียรภาพการเติบโตต่อไปได้ในปีนี้ ในปี สองพันยี่สิบหก จีนยังต้องรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกา ที่เข้มข้นขึ้นโดยเฉพาะการที่ทรัมป์ขู่จะเพิ่มภาษีกับประเทศที่ค้าขายกับอิหร่านหรือคัดค้านแผนการเข้าควบคุมกรีนแลนด์ นอกจากประเด็นเศรษฐกิจจีนยังเผชิญกับวิกฤตประชากร ที่รุนแรงขึ้นโดยจำนวนประชากรลดลงติดต่อกันเป็นปีที่สี่เหลือเพียง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง พันล้านคนส่วนอัตราการเกิดลดต่ำลงเหลือเพียง ห้าจุดหกสาม คนต่อประชากร หนึ่งพัน คนขณะที่สังคมผู้สูงอายุที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้คาดการณ์ว่าแรงงานหลายร้อยล้านคนจะทยอยออกจากระบบเศรษฐกิจในทศวรรษหน้า ทั้งนี้รัฐบาลจีนให้คำมั่นว่าจะดำเนินนโยบายการคลังเชิงรุกมากขึ้นในปีนี้ เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายไอ